สวัสดีครับ พบกับวันนี้ EP พิเศษอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเรื่อง <coughs> การปริ้นสีแบบง่ายๆนะครับ ตั้งค่ายังไง มีเมนูอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดู อย่างแรกนะครับ ก่อนที่เราจะปริ้นสีเนี่ย เราต้อง add filament มากกว่า1สีนะครับ เพราะไม่งั้นมันก็ไม่มีสีให้เลือก เพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง add มากกว่า1เราจะ add 2 3 4 แล้วแต่ครับ ทีนี้ add มันก็ไม่ต่างจากโปรไฟล์ของ filament ทั่วไปก็คือเลือกโปรไฟล์ที่เราใช้นะครับ โปรไฟล์ของเส้นที่เราใช้เนาะตั้งค่าก็คงไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมัน เพราะว่าก็คงจะเป็นค่าเดิม โดยส่วนมากก็จะเป็นเส้นชนิดเดียวกันแหละ เพราะว่าต่างชนิดแล้วมันไม่เกาะกันนะครับ เส้นคนละเชื้อมันไม่ค่อยติดกัน เพราะฉะนั้นแล้วจะมีแค่บางประเภทที่ใช้ด้วยกันได้ แต่ส่วนมากก็ใช้เป็นชนิดเดียวกัน อย่างของผมนี่สล็อต1เป็นสีขาวนะครับ สล็อต2เป็นสีแดงก็คลิกตรงนี้ตั้งสีให้ตรงก่อน เดี๋ยวเราลืมแค่อะไร ส่วนโปรไฟล์ก็เลือกให้ตรงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาเริ่มเลย คลิกที่โมเดลที่เราจะทำสีนะครับ มาที่เมนู Color Painting ครับ ตรงนี้รูปถังสี คลิกไปเนี่ยเราก็จะเห็นส่วนแรกครับ Filament ก็คือสีของเส้นที่เราจะระบายลงไปนะครับ แล้วก็รูปแบบของแปรงพู่กันหรือว่าจุดที่เราจะใส่สี อันแรกเนี่ย Circle ก็คือวงกลมนะครับ วงกลมนี่ เราคลิกไปลากไปมันก็จะเป็นการระบายสีเป็นวงเป็นตัวทูวงกลมนะครับ กด Ctrl Z กลับได้ถ้าเราระบายผิด ตัวที่2 Sphere ก็คล้ายๆกันครับ คล้ายๆกันก็เป็นวงกลมมาแหละ เพียงแต่ว่ามันจะตรงกับขอบ ตรงกับขอบ เราขยายเท่าไหร่ไหมครับ ขอบสีมันก็จะเท่านี้เลย อันนี้เมนูด้านล่างก็คือ Pen Size นะครับ ขนาดของตัว Pen ที่เราใช้ แล้วก็ Section View ก็ไม่มีอะไรแค่เราดูหน้าตัด Section นะครับ แต่ว่าจริงๆเราระบายแค่ข้างนอกเนาะ ปกติเราไม่ระบายข้างใน มันระบายไม่ได้อยู่แล้ว แล้วอันนี้เราแค่ไว้ดูเฉยๆ เผื่อบางงานมันมีแบบว่าข้างในที่เรามองไม่เห็นเป็นร่องอย่างเงี้ยครับ ด้านในประตูเนี่ยเราอยากระบาย เกิดเราอยากระบายด้านบนเพดานเงี้ย มันมองไม่เห็นเราก็กด section เลื่อนดูนะครับ มาทำเอา อันนี้ section จะมีประโยชน์ในส่วนของ support ซะมากกว่า เพราะว่ามันเห็นด้านในได้ Circle ก็เหมือนกันนะครับ มีปรับไซส์กับ section แล้วก็อันนี้ vertical กับ horizontal นะครับ ก็คือการระบายแนวตั้ง ก็คือเราจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ย ไม่ไปนะฮะมันจะลงแค่ขึ้นขึ้นลงอย่างเดียว horizontal ก็จะเป็นแนวนอนนะครับ เลื่อนขึ้นลงนี่ไม่ไปครับเลื่อนได้เป็นเส้นตรงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อันต่อไป triangle triangle เป็นการระบายตาม คิดว่าเป็นตามพวก mesh ของตัวไฟล์นะครับ ละเอียดมากมันก็จะเล็ก ถ้าละเอียดไม่มากมันก็จะใหญ่ คิดว่าอย่างนั้นเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยเป็นแผ่นเรียบๆเนี่ย มันก็ไม่ได้แบบเป็น mesh เยอะ เราลากได้นะครับ กดค้างแล้วลากได้ แต่อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะ มันไม่ค่อยตรงจุดที่เราจะต้องการระบายเท่าไหร่ แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ มันก็มีให้ปรับแนวตั้งแนวนอนเหมือนกันนะครับ อันต่อไป อันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นระบายตามชั้น layer นะครับ เป็นชั้นๆในแนวนอนเลย เราคลิกค้างแล้วลากได้ กดทีละอันก็ได้นะครับ การปรับนี่ High Range ก็ เป็นขนาดของ layer นะครับ ระบายใน range ที่กว้างขึ้น นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ แนวตั้งแนวนอนมีให้ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีผลอะไร นี่มาที่อันนี้ครับ อันนี้เป็นอันที่ผมใช้บ่อยที่สุด นะครับ ก็คือการระบายตาม เรียกว่าไงอ่ะ ตาม สัดส่วนของแต่ละจุดนะครับ ที่มันมีขอบมีมุมชัดเจน มันก็จะแยกให้เนาะ อย่างเงี้ยผมระบายไปแล้วสีแดง นี่ผมเลือกสีแดงนะ เป็น แล้วก็กดไปเป็นสีแดง นี่ถ้าเราเลือกตรงนี้กดปั๊บนี่เห็นไหมครับ มันก็จะเต็มพื้นผิวเลย ทีนี้ว่า ถ้าเกิดเราอยากระบายแค่ เล็กๆล่ะ อันนี้ Edge Detect นะครับ ก็คือการ เก็บรายละเอียดในส่วนขอบเส้นขอบมุมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้กดไว้ดีกว่า เดี๋ยวผมดูให้นี่ อันนี้ก็คือ ขนาดของพื้นที่นะครับ อย่างเงี้ย เราเลือกไว้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ พื้นที่ทั้งอันเลย พื้นที่กว้างครับ แต่ถ้าเราเลือกมานิดเดียว นี่พื้นที่แค่เล็กๆนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้มันเต็มๆพอดี เราลองปรับดูว่าได้ไหม ดูสีขาวนะครับ ดูพื้นที่สีขาว ไอ้ดูเส้นสีขาวที่มันขึ้นมาเนี่ยครับ ถ้านี่อย่างนี้ไม่ได้ก็เพิ่มไปก็ได้ กดเพิ่มไป มีนิดนึงก็ใส่ไป ซูมนิด โอเคอันนี้เรามาแก้ด้วยใช้ triangle ช่วยได้นะครับมาลากไป โอเค ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็หลักๆที่ใช้ 4 ตัวนะครับgap fill นี่ไม่ได้ใช้นะไม่ได้ใช้ เป็นเรื่องของ gap area อันนี้มันส่วนมากจะใช้ support ก็ไม่ได้ใช้นะครับ gap fill นี่แทบจะไม่ได้ใช้ในสักฟังก์ชันเลย ส่วนมากก็จะใช้ประมาณ ส่วนมากใช้ fill เยอะสุดครับ เพราะมันง่ายครับ เต็มพื้นที่โดยที่เราไม่ต้องมานั่งระบายมือ ก็ประมาณนี้ครับ การทำสี ถ้าเรามีมากกว่า 2 ก็เพิ่มไปแค่นี้ครับ สล็อต 3 เป็นสีอะไรเราใส่ไป เราก็เลือกปั๊บกดไปนี่มาแล้ว อย่างนี้มาไม่เต็ม มาไม่เต็มเราเพิ่มที่เยอะไป นี่ได้พอดีหัวเลยครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ การปริ้นหลายสี เครื่อง kobra 3 ก็จะได้ถึง 8 สีที่สุดนะครับ เชื่อมต่อได้ 2 กล่อง แต่ส่วนมากก็เซตเริ่มต้นก็จะมีมากล่องเดียวก็คือ4สี หรือว่าเราอาจจะปริ้นเป็นวัสดุที่แตกต่างอย่างเงี้ยสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แต่วัสดุที่แตกต่างเนี่ย มันจะปริ้นผสมกันไม่ได้ เพราะว่าหลายๆหลายๆเชื้อของวัสดุมันไม่ติดกัน ก็ใช้เป็นแบบเดียวกัน ยกเว้นว่าเราจะปริ้น support แยกเป็นเรียกอะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันชื่อว่าอะไร จะเป็น support ประเภทละลายน้ำเนาะ คืออย่างเงี้ย สมมุติว่าเราใส่ support เราอยากให้ support เป็นอีกวัสดุหนึ่ง เราก็ระบายเลือก add วัสดุเพิ่ม มันต้อง add เพิ่มอยู่แล้ว เพราะว่า filament เป็นคนละชนิดเนาะ เราก็ต้องเลือกอีกชนิดหนึ่ง น่าจะเป็น TPE อะไรวะ ไม่ใช่ TPU เป็น TPE หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว สมมติผมเลือกเนี่ย ผมเลือกเป็นอีกวัสดุหนึ่ง เลือกมาสล็อต2 แล้วก็มาระบายประมาณนี้นะครับ นี่ก็หมดแล้ว อันนี้สั้นๆง่ายๆ ไม่มีอะไร